ค่ะแม่คลิปนี้แม่จะประชาสัมพันธ์ให้ เจ้าอาวาสวัดเตาปูนนะคะท่านฝากประชาสัมพันธ์มาบอกว่า ปรารถนาจะบวชเณรนะคะบวชเณรบวชพระและก็บวชชี นะคะยินดีรับลูกๆทั้งหลายจะเป็นชนเผ่าชาวเขานะคะชาวเขาหรือชาวเราก็ได้ ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ พระอาจารย์ณัฐพลนะคะเจ้าอาวาสวัดเตาปูนท่านยินดีที่จะ บวชให้ส่งเรียนหนังสือนะจะเรียนถึงไหนก็แล้วแต่ ที่อยู่ที่กินนะคะครบสมบูรณ์นะคะ เพื่อที่จะให้ลูกๆได้ศึกษาพระธรรมคำสอนนะคะท่านก็ปรารถนาที่จะ สร้างทานบารมีตรงนี้นะคะก็ขอให้ ลูกๆที่ฟังอยู่นะคะแจ้งนะคะแจ้งไป ยังลูกหลานที่ปรารถนาจะบวชนะคะจะเป็นลูกหลานเราหรือว่าลูกหลานคนอื่นก็ได้ที่เรารู้ที่เราเห็นนะคะที่กำพร้ามั่งอะไรมั่ง ไม่มีพ่อแม่เลี้ยงดูไม่มีผู้ปกครองเป็นเด็กกำพร้าอะไรยินดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะพระอาจารย์ณัฐพลวัดเตาปูนเนี่ยแจ้งมานะคะขอให้ลูกๆทั้งหลาย บอกต่อนะคะบอกบุญดีกว่าบอกบาปนะชวนกันเข้าวัดชวนกันมาบวชนะคะเข้าวัดมาบวช ก็มีเณรนะคะมีเณรอยู่นะคะที่เณร ที่พ่อแม่พามาบวชตรงนี้รู้สึกจะ3นะคะเณร3ชีวิตเลย และมีพระภิกษุ5นะคะ5รูปนะ5รูป5นามเณร3รูป3นาม นะคะ แล้วพวกเราก็ได้ไปช่วยงานก็ถือว่าเป็นสมาชิกในวัดนั้นนะคะแต่ว่าเป็นครั้งคราวก่อนนะคะ นี่แหละค่ะพระอาจารย์ฝากประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ จะบวชช่วงภาคฤดูร้อนหรือว่าช่วง ทุกเวลาเลยนะคะไม่มีจำกัดนะคะจะบวชเวลาไหนก็ได้ ไม่จำกัด นะเราทำทานด้วยการแจ้ง นะคะข่าวกุศลตรงนี้นะคะชวนกันบวชเนี่ย นะให้ลูกๆหลานๆทั้งเพื่อนเรานะ คนใกล้ตัวคนใกล้ชิดหรือว่าทิศทั้ง6นะคะ ให้พาลูกพาหลานมาบวชได้นะคะ ท่านต้องการทั้งพระทั้งเณรมาบวชนะเพื่อศึกษาพระธรรมคำสอนก็มีที่อยู่ที่กินอยู่นะ อาหารการกินก็ไปบิณฑบาตตอนเช้า มีพร้อมเลยเพราะอยู่ กลางหมู่บ้านเลยนะคะเป็นวัดมหานิกายนะคะมหานิกาย นะใครสนใจหรือจะมาอยู่ได้นะลูกๆของแม่ที่บอกว่าอยากจะมาอยู่วัดก็เชิญนะ พระอาจารย์ไม่ได้บังคับบัญชาแบบ โหดเหี้ยมอะไรๆเลยนะใจดีมากนะคะนี่แหละแม่ประชาสัมพันธ์ให้ลูกๆทั้งหลายนะคะ บอกต่อกันไปด้วยณเวลานี้ฝนตกนะคะดีจังเลยอากาศดีนะคะอากาศดี แม่ก็ทำคลิปท่ามกลางฝนตกนะคะอยู่ข้างๆตึกตรงนี้นะ ก็ประชาสัมพันธ์บอกต่อให้ ทุกรูปทุกนามนะคะที่ได้ยินนะคะให้บอกต่อกันไปด้วยนะคะบอกต่อกันไปด้วย เหลือละอองฝนนะคะขยับก่อน <laughs> วันนี้ เรามาบ้านฝนก็ตกเลยนะ แต่มาเห็นต้นไม้ที่เราไป2-3-4 วันเนี่ยแห้งมาก พอเรามาฝนตามมาเลย ที่จริงแม่ก็รดน้ำชุ่มอยู่แล้วนะฝนตกมาอีกก็ต้นไม้วันนี้ยิ้มเลย ค่ะ ยืดตัวขึ้น สูดลมเบาๆเข้าไปนะคะเป็นลมธรรมชาติ สูดลมสูดสูดสูดเข้าไปให้เต็ม จมูกเต็มปอดเต็มเนื้อเต็มตัวแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยออกมา บางรูปบางนามบอกว่าสูดเข้าไปแล้วมันปล่อยไม่ได้มันหมดขณะที่เราสูดไม่เป็นไร นะคะ สูดเข้าไปแล้วมันหมดก็สูดใหม่นะคะทำแมวท้องไว้ อย่างนี้ก็ได้ ให้มันดังฟืดฟาดฟืดฟาดก็ได้นะคะสูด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 ลมพอจะปล่อยมันหมดแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะจะขมแมวท้องด้วยขมแมวท้อง ตัวตึงตัวเกร็งนั่นแหละต้องทำให้มันร่างกายมันตึงตื่นตัว นะการเจริญอานาปานสติจึงจะได้ผลนะ คนเริ่มทำนี่จะเริ่มเห็นความมึนหัวความเจ็บปวด บางคนเป็นไข้เลยนะ คนตาลายเลยนะคะให้นั่งทำนะ ถ้าตาลายให้นั่งทำถ้าจะเดินจงกรมนะต้องเกาะนะเกาะพนักพิง ตาลายก็ปล่อยมันลายไปนะมึนหัวก็ปล่อยมันมึนไปนะ เดี๋ยวมันจะดับไปนะกิเลสตัวนี้มันจะดับไป กิเลสความหลงนะที่มันมึนเนี่ยตาลายหรือมันมึนหัวอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกเป็นกิเลสความหลงทำให้เราหลง หลงกินหลงนอนหลงอะไรทั้งหลายนี่แหละหลงยึดหลงอะไรทั้งหลายนะ ก็ ฝึกดูนะคะฝึกดูฝึกไป ยืดตัวขึ้นขมแมวท้องกลั้นลมปล่อยลม สูดลมกลั้นลมปล่อยลม นะ คิดดีพูดดีทำดี นะคิดดีพูดดีทำดีจิตใจจะงดงามพลังบวกจะขยายออกมาจากร่างกายเราแล้วส่งไปที่คนรอบข้าง ผู้ที่คิดดีเนี่ยมันจะพูดดีทันทีเลย พอพูดดีแล้วมันจะพาเราทำดีนะ พาเรามีน้ำใจกับคนอื่นนี่เองนะคะ มีน้ำใจกับคนนั้นคนนี้เนี่ยเขาเรียกคนคิดดีมันจะพูดดีแล้วมันจะทำดีไปด้วย ต้องอาศัยตะล่อมจิตนะเราต้องตะล่อมจิตให้ได้การตะล่อมจิตเป็นกุศโลบายหรือเป็นปัญญานะเป็นปัญญา ตะล่อมให้จิตเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนจิตดีใจดี ถ้าจิตมันจะโหดขึ้นมาเนี่ยกลับมาที่ลมก่อน จิตมันจะโกรธหงุดหงิดขึ้นมากลับมาที่ลมก่อน เสร็จแล้วก็ตะล่อมว่าจิตเอ้ยอย่าไปโกรธเขาเลยเขาก็ทุกข์อยู่อย่างนี้นะ ทุกคนก็เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนี่แหละอย่างนี้นะตะล่อมจิต จิตมันจะเชื่อฟังเรานะ ตะล่อมจิตภายในจิตตสังขารนี่แหละ จิตส่งออกนี่แหละจิตตสังขาร จิตหาเรื่องหาราวนี่แหละ เราใช้สตินะคะและจิตพุทธะตะล่อมจิต ตัวนั้นไม่ให้มันพาเตลิดเปิดเปิง เมื่อจิตตสังขาร นะคะจิตส่งออกทั้งหลายจิตวิญญาณทั้งหลายกลับมาเป็นเพื่อนกันกับ สติและจิตพุทธะ มันจะพากันทำดีนะ มันจะพากันทำดี คิดดีพูดดีทำดีนะ นี่แหละ ต้องอาศัยตรงนี้นะอาศัย สติและจิตพุทธะไปตะล่อมจิตตสังขารจิตส่งออกจิตหาเรื่องหรือจิตวิญญาณนี่แหละจิตขี้โกรธขี้หงุดหงิดจิตโมโหโทโส จิตตัวตนใหญ่นี่แหละ นะให้กลับมาคิดดีพูดดีทำดีด้วยการอาศัยลมหายใจนี่นะ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมสูดลมกลั้นลมปล่อยลมนี่แหละอยู่เสมอเสมอ ใครๆก็อยากจะคบค้าสมาคมเรานะ มีคู่ครองอยู่เขาก็จะรักเรามากขึ้น นะ ไม่มีคู่ครองคนไหนจะหนีไปหรอกคนใจดีนี่ ทั้งหญิงทั้งชายแหละไม่มีใครคิดจะหนีไปเพราะว่าใจดีทุกคนก็หาคนใจดี มีเหตุมีผลต้องซื่อสัตย์ เป็นคู่ครองกันต้องซื่อสัตย์นะคะทั้งคำพูดก็ต้องพูดดี ความคิดก็ต้องคิดดีใส่กันมันจะเป็นพลังกระทบกระเทือนกันถ้าคิดไม่ดี ถ้าคิดดีมันก็จะไปกล่อมเกลาจิตใจนะคะ ไปโน้มน้าวจิตใจให้ดีด้วย นี่แหละแม่บอกบ่อยๆว่า คิดดีพูดดีทำดีเจริญอานาปานสติบ่อยๆเนี่ยเจ้าหนี้จะเอาหนี้มาคืนนะ หรือคนที่ เป็นลูกหนี้อยู่เนี่ยลูกหนี้เนี่ยจะเอาหนี้มาคืนเจ้าหนี้จะอโหสิกรรมให้ยกหนี้ให้นี่แหละ เจ้าหนี้จะยกหนี้ให้ก็มีนะมีคนเล่าให้แม่ฟังแล้ว นะลูกหนี้ก็นำหนี้มาคืนก็อยู่ดีๆนะเพราะว่าจิตของเราดีๆเนี่ยที่เราคิดดีพูดดีทำดีเนี่ยเจริญอานาปานสติเนี่ยมันไป ส่งแผ่ขยายไปหานะจิตของคนที่เรากำลังคิดอยู่นะ พอไป นะ กล่อมเกลาจิตใจนะคะไปหล่อเลี้ยงนะคะ ไปหล่อเลี้ยงจิตใจทำให้จิตใจอ่อนโยนและระลึกถึงเรานะ นี่แหละเราลองคิดดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือจิตที่บริสุทธิ์ พอเราคิดดีพูดดีทำดีเนี่ย พลังงานสั่นสะเทือนไปเนี่ยเวลาเราอานาปานสตินี่นะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเนี่ย มันจะแผ่ขยายไปหาคนที่เรากำลังคิดถึงอยู่นะ นั่นแหละ เขาจะไปหล่อเลี้ยงจิตใจของคนนั้นให้จิตใจอ่อนโยนลนและงดงามขึ้นมา เป็นหนี้อยู่ดีๆก็อยากจะใช้หนี้คืน เป็นเจ้าหนี้อยู่ดีๆก็อยากจะยกหนี้ให้นี่แหละ รักกันอยู่ดีๆก็จะรักกันมากขึ้นจะไม่ นะนอกอกนอกใจกันจะซื่อสัตย์ต่อกันจะมีความจงรักภักดีต่อกัน ทั้งเจ้านายทั้งลูกน้องทั้งพ่อแม่ทั้งลูกหลานทั้งคู่ครอง นะคะ มันจะแผ่ขยายไปถึงระดับประเทศระดับโลกเลยนะ เราก็จะเป็นคนที่มีความ มีคุณภาพนะคะประเทศเรามีคุณภาพเป็นบลูโซนเลยนะเป็นโซนที่ รักษาศีลห้าสมบูรณ์นี่แหละแค่รักษาศีลห้าสมบูรณ์เป็นบลูโซนนะ ประเทศไหนมีบลูโซนคือมันข้าวปลาอาหารก็จะไม่มีพิษไม่มีภัยนะเพราะคนคิดดีไงไม่กล้าใส่สารพิษอะไรลงไปอาหาร ดินน้ำลมไฟมันก็จะดีขึ้นนะในธรรมชาตินะดินก็จะดีขึ้น น้ำก็จะดีขึ้นสะอาดขึ้นลมก็จะเป็นลมดี ไฟก็จะไม่เผาผลาญโลกให้มัน เสียหายอย่างนี้นะคะ ที่ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าจิตของมนุษย์คิดชั่วพูดชั่วทำชั่วมันเลยทำลายล้างโลกที่เป็นธรรมชาตินี่ได้รุนแรงนะรุนแรงมากเพราะพลังจิตพลังใจที่โหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปุดหมดสตินี่แหละไม่รักษาศีลห้านี่แหละทำให้โลกเอียงแกนโลกเอียง ทำให้โลกปั่นป่วนพืชในโลกนี้ก็จะเป็นพิษเป็นภัยอาหารทั้งหลายก็จะมี การตัดต่อตัดเซลล์แบ่งเซลล์ผิดนะคะต่อโครโมโซมยีนอะไรผิดปกติคนกินก็ทำให้จิตใจโหดร้ายขึ้นมานะ มันเป็นผลพ่วงต่อกันหมดเลยนะ ถ้าเรากลับมาคิดดีพูดดีทำดีเนี่ยด้วยการเจริญอานาปานสติและวิปัสสนา มีน้ำอกน้ำใจต่อกันมีหิริโอตตัปปะมีพรหมวิหารสี่ โลกมันจะพลอยดีไปด้วยนะพืชพันธุ์ธัญญาหารต้นไม้ภูเขาน้ำแม่น้ำอากาศอะไรทั้งหลายมันจะพลอยดีไปด้วยนะมันมีพลังนะ จิตคิดดีมันมีพลังงานบวกนะ พระพุทธองค์สอนไว้หมดเลยนะของอย่างเงี้ยพระพุทธองค์สอนไว้หมดเลย ถ้าใครไปศึกษาพระไตรปิฎกละเอียดเนี่ยจะมีผลหมดเลยนะ การคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วมันจะมีผลต่อโลกธรรมชาตินี้แน่นอน น้ำท่วมพายุภัยธรรมชาติ นะที่เกิดกันทุกวันเนี่ยเพราะว่า มนุษย์เราโหดร้ายนั่นเองโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติคือคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีทำให้โลกเราปั่นป่วนโลกเราเอียงผิดปกติ พอแกนโลกเอียงผิดปกตินะ ฤดูต่างๆมันจะผันผวนนะ ฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนมันจะไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะ มันจะผิดเพี้ยนไปหมดเลย น้ำแข็งหิมะที่อยู่บนภูเขาอะไรที่เย็นๆที่มันรักษาสมดุลอยู่ก็จะละลายหายไปนะกลายเป็นน้ำท่วมนะแหล่งที่ลุ่มไป น้ำในทะเลมหาสมุทรก็จะสกปรกนะ มันจะแปรปรวนไปหมดเลยนะ เพราะจิตของคนเราโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสตินี่เอง นี่แหละ มนุษย์เป็นผู้ทำลายล้างโลกธรรมชาตินี่อย่างตัวยงเลย นะมนุษย์นี่แหละมนุษย์ทำลายล้างโลก ไม่ใช่ธรรมชาติล้างธรรมนุษย์นะทำลายมนุษย์นะแต่มนุษย์ทำลายธรรมชาติธรรมชาติจึงมี ผลนะเกิดวิกฤตผิดปกติวิปริตวิปลาสโดยธรรมชาติมาทำลายมนุษย์ น้ำท่วมโคลนถล่มพายุหมุนอะไรทั้งหลายทำลายมนุษย์ให้ตกตามไปกันเพราะว่าธรรมชาติมันแปรปรวน เกิดจากน้ำมือมนุษย์เห็นไหมเห็นวัฏจักรหรือยังเห็นกงกรรมกงเกวียนหรือยังเห็นปฏิจจสมุปบาทหรือเห็นอิทัปปัจจยตาหรือยัง นี่แหละพระพุทธองค์จึงประทานให้อานาปานสติและวิปัสสนาเพื่อทำให้ เราสงบสุขสันติ แล้ว พอมนุษย์เราสงบสุขสันติทุกรูปทุกนามแล้วโลกมันจะดีขึ้นเองดินน้ำลมไฟต้นไม้ภูเขาน้ำตกดินฟ้าอากาศมันจะไม่แปรปรวนมันจะกลับสู่สภาวะปกตินะแกนโลกเอียงอย่างนี้มันก็จะปกตินะ ปกติเอียง45องศาเดี๋ยวนี้มันจะไปเอียง90องศาหรือไงก็ไม่ทราบมันเลยแปรปรวน ทำให้ดินน้ำลมไฟแปรปรวนทำลายมนุษย์เหมือนเดิมกลับมาทำลายมนุษย์นี่เองกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ คิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อลูกๆพอสมควรนะคะ ขอให้ลูกๆเจริญงอกงามในธรรมยิ่งๆขึ้นไป อยู่กับลมหายใจเป็นวิหารธรรมสัญญากับลมหายใจเสมอๆจะทำให้ตัวเราเอง ปลอดภัยโลกธรรมชาตินี้ก็จะปลอดภัยไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่วิปริตวิปลาสนะคะภัยธรรมชาติก็จะไม่มาทำลายมนุษย์ อีกต่อไปด้วยการเจริญอานาปานสติและวิปัสสนานั่นเองขอให้ลูกทั้งหลายจงเจริญงอกงามในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนิพพานะปัจจโยโหตุ